สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่องพี่น้องทะเลาะกันเชิญรับชมได้เลยค่ะ พี่มะเหมี่ยวหายไปไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยววันนี้แม่ต้องหาพี่มะเหมี่ยวสักหน่อยแล้วแหละ เดี๋ยวไปหากับแม่ เอานู่นเนี่ยมะเหมี่ยวนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนตรงเดี๋ยวเราให้พี่มะเหมี่ยว กับเขามาในบ้านเองละกัน ถ้าไม่สั่งเป็นพูดอะไรก็คงไม่เข้ามาหรอก เดี๋ยวรอให้พี่เขารู้เองว่าอย่าต้องเข้าบ้าน ด้วย เดี๋ยวเขาก็รู้ตัวเองแล้วแหละ ค่ะคุณแม่ แม่ต้องเข้าบ้านก่อนละยุงกัดหมดเดี๋ยว โอ้แม่มาซื้อบ้านหลังใหม่ใหญ่ได้เท่าที่เลยนะคะ ขึ้นไปด้านบนก่อน โอเคไหม ลูกนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ ลูกนั่งตรงนี้ก่อนโอเคไหม เดี๋ยวแม่ไปหาพี่มะเหมี่ยวก่อน แต่ว่าลูกอยู่ตรงนี้คนเดียวได้หรือเปล่าได้ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไม่ไปหาพี่มะเหมี่ยวละกัน เดี๋ยวแม่จะอยู่ด้านล่างด้วย แม่อยู่ด้านบนพี่อยู่ด้านล่าง รอพี่มะเหมี่ยวเดี๋ยวเธอไปเล่นที่บ้านฉันโอเคไหม ได้ได้ เดี๋ยวจะขอแม่ไปเล่น น้ำตกตรงนู้นโอเคไหมโอเคเดี๋ยวฉันจะขอแม่ เธอตามฉันมาเร็วจะไปขอคุณแม่ เล่นน้ำตก คุณแม่อยู่นู่นแล้วค่ะ ฉันไปขอคุณแม่ก่อนละกัน คุณแม่คะหนูขอเล่นน้ำตก ที่สวน ตรงนี้ได้ไหม ได้แต่ว่าอย่าไปเล่นน้ำนะจ๊ะ เย้ขอบคุณค่ะแม่ฉันอนุญาตให้เล่นแล้วเล่นกันเถอะ เย้เย้ ไปกัน ขี่จักรยานไปนะนี่คันของฉัน แล้วคันนั้นก็คันของเธอเธอซื้อเองด้วย เอ้าไหนยอม ยอมได้ได้ เดี๋ยวเลี้ยวทางนี้ละกัน ขี่จักรยานไปด้วยเราไปเล่นน้ำกันหน่อย เล่นน้ำสิ ออกัส นี่ไงตรงนี้ โหมะเหมี่ยวน่าเล่นชะมัดเลย ออกัส ว่าไงล่ะ เรามาเล่นตรงนี้กันได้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  ออกัสก็คือคนที่ใส่ เสื้อสีเขียวนะ มะเหมี่ยวก็คือคนที่ใส่เสื้อสีชมพู บ้านตรงนี้ก็คือสร้างเองใช่ไหมไอดีให้นะ เราทำให้เป็นใครสั่งไอดีทำเป็นแบบนี้เลย โอ้ยเหนื่อยมากลงมาเลย เธออยากเล่นต่อไหม ไม่แล้วอ่ะฉันเบื่อแล้ว ฉันก็เบื่อเหมือนกัน งั้นเราไปขี่จักรยานเล่นกันไหม ได้ ดูสนุกเรื่อยเรื่อย ขึ้นมาเที่ยวบนโค้งนี้ ก็เลี้ยวลงไป ก็ขึ้นไปที่บ้านฉัน ฉันกลับบ้านละกัน นี่ไงโรงเรียนหันษา อืม อุ้ยตายละติด ชะมัดเลยอ่ะ จักรยานนี้จะจอดตรงนี้ อ้าว ออกัสหายไปไหนเนี่ย สงสัยออกัสจะกลับบ้านไปแล้วมั้ง อ้าว ออกัส เอ่ม เดี๋ยวฉันขึ้นบ้านก่อนละกันนะ บ๊ายบาย ฉันไป ฉันไปส่งที่แม่เธอโอเคไหม ออกัส ขอบใจนะมะเหมี่ยว ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร ฉันไปส่งตัวเองมะเหมี่ยว ก็ได้ แม่ฉันขายดอกไม้อยู่ตรงนี้เอง แม่เธอชื่ออะไร ชื่อกัส ชื่อแม่กัส สวัสดีค่ะนะกัส สวัสดีจ้ะมะเหมี่ยว มีอะไรเหรอจ๊ะลูก พอดีว่าหนูมาส่งออกัสนะคะ ขอบใจมากนะลูก ออกัสเมื่อกี้แม่ว่าลูกหายไปไหน อยู่บ้านมะเหมี่ยวนี่เอง ไปอยู่บ้านหนูสักพักแล้วล่ะค่ะคุณนะ จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นกันต่อนะจ๊ะ ได้ค่ะ กลับบ้านและ จอดตรงนี้ก็พอ ขึ้นไปชั้นบนละกัน ใกล้จะตอนเย็นแล้วเนี่ย กระโดดไปเลย แล้วก็กระโดดได้สูงเชียวเลยเนี่ย คุณแม่ พนีพนา อะไรไม่ต้องมาเรียกผมเลย พนาพี่ขอโทษ ขอโทษ พี่ขอโทษ ไม่ต้อง ให้อภัยพี่ขอโทษนะ ก็ได้ พี่น้องต้องรักกัน ผมขอโทษครับพี่ มอมเหมียว พี่ก็ขอโทษนะอ๋อ พี่ก็ขอโทษนะออกัส เอ้ยพี่ก็ขอโทษนะออเฉยๆผมอยากง่วงนอนนะเอ้ยผมง่วงนะ ก็ฝากกดติดตามและกด ไลค์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย